สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย มีคำถามจากแฟนๆของทางช่องค่ะว่านมข้นหวานนมข้นจืดเปิดแล้วใช้ไม่หมดเก็บยังไงดี ช่วงนี้ของแพงเราก็จะต้องใช้ของให้คุ้มค่าที่สุดใช่ไหมคะสำหรับพี่น้องร้านชากาแฟ เก็บอย่างไรไม่ให้นมเสีย พี่เจเลยลองสอบถามข้อมูลจากผู้ผลิตนมหลายๆยี่ห้อได้คำตอบมาดังนี้ค่ะ นมข้นหวานจะมี2แบบนะคะ 1 แบบกระป๋อง 2 แบบใส่ถุงขนาดใหญ่ แบบกระป๋องก็จะมีหน้าตาแบบนี้ แบบใส่ถุงขนาดใหญ่ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ เดิมพี่เจเก็บแบบมัดจุกถุงวางเอาไว้เวลาจะใช้ก็หยิบมาใช้ แบบนี้ไม่ถูกต้องค่ะ การเก็บใส่ถุงมัดปากแบบนี้จะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายค่ะ ไม่ควรทำนะคะ สำหรับนมข้นหวานและนมข้นจืดแบบกระป๋อง ถ้าเราเปิดกระป๋องแล้ว อย่าเอาใส่ตู้เย็นแบบนี้ค่ะ ไม่ถูกสนิมจะขึ้นเอาค่ะ วิธีเก็บที่ถูกต้องคือถ่ายเทนมใส่ในภาชนะที่แห้งและสะอาด แล้วนำเข้าไปเก็บในตู้เย็นจะอยู่ได้ 5-7 วันค่ะ พี่เจใช้หลอดบีบแบบนี้นะคะ เวลาหยิบใช้ก็สะดวกดี หาซื้อตามร้าน 20 บาทก็ได้ค่ะ ราคาไม่แพงมาก เทคนิคการเก็บคือภาชนะต้องแห้งสนิทค่ะ ถ้าเปียกหรือมีไอน้ำมีหยดน้ำเกาะจะทำให้นมเสียง่ายค่ะ และภาชนะต้องสะอาด ถ้าไม่สะอาดจะทำให้เกิดเชื้อราได้ค่ะ สำหรับนมข้นจืดมี 3 แบบค่ะ จะมีแบบที่บรรจุกล่องแบบนี้ แล้วก็ใส่กระป๋องแบบนี้ และแบบที่เป็นถุงขนาดใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นแบบกระป๋องหรือแบบใส่ถุงขนาดใหญ่ ให้ถ่ายนมลงในภาชนะที่สะอาดและแห้งและนำเข้าตู้เย็นเก็บไว้ได้ 5 วันค่ะ พี่เจเก็บใส่หลอดบีบเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นแบบกล่องให้ปิดฝากล่องให้สนิทแล้วเก็บในตู้เย็นรักษาได้ 5 วันค่ะ ปิดฝาตรงนี้ให้สนิทแล้วนำใส่ตู้เย็นเลยนะคะ ค่อนข้างสะดวก ก่อนนำนมมาบริโภคให้สังเกตลักษณะของสีและกลิ่น ถ้ามีสีและกลิ่นที่เปลี่ยนไปให้งดใช้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ